เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันในพื้นที่กันบ้าง
ค่ะไปดูในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกของเรากันบ้างค่ะกองทัพภาคที่ 3 พร้อมจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั่วเมืองพิษณุโลกค่ะ พลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะรองผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 พร้อมกำลังพลจิตอาสา หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน และประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาปรับภูมิทัศน์เมืองพิษณุโลกครั้งที่ 13 ด้วยการตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ เก็บใบไม้ จัดเก็บขยะ บริเวณโดยรอบพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองพิษณุโลก ไปตลอดริมฝั่งแม่น้ำน่าน เพื่อให้มีความสะอาดเรียบร้อยและสวยงามค่ะ
จากนั้นครับรองแม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมกำลังพลจิตอาสาและหน่วยงานได้ร่วมกันทำความสะอาดที่บริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่โดยรถน้ำจากเทศบาลนครพิษณุโลกร่วมฉีดน้ำล้างพื้นทั้งภายในวัดใหญ่และถนนด้านหน้าวัดให้มีความสะอาดเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลกเพราะแต่ละวันครับจะมีนักท่องเที่ยวมากราบสักการะพระพุทธชินราชกันเป็นจำนวนมากด้วย